ครับผมโอ้โหบรรยากาศล่าสุดฝนตกนะครับผม
พุทธให้มันถึงเพิ่นว่าเนาะถึงสิเลิกปานใดก็เอาก้นเลิกเพ้อเว้อพุ่นล่ะครับจบให้มันได้เนาะครับมันจังได้บุญเป็นบุญเป็นกุศล
นี่นะครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ต้องได้บุญ
ฝนมานะครับ ฝนมา
เนาะครับมื้อนี้มื้อนี้แสดงว่าซุ่มเย็นขนาดพี่น้องเนาะมาทำบุญเฮานี่โอ้ยในการมันบ่ฮ้อน ก็ตีว่าแต่เปียกในจังเล็กจังน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะแต่เฮาดำนาก็ยังเปียกนะครับเนาะอันนี้มาทำบุญเปียกนี่ก็ได้บุญได้กุศลคือเก่าครับรับรองว่ามันบ่ไหลไปกับน้ำดอกบุญพี่น้องเฮาเฮ็ดเฮาได้เนาะอยู่ในโถงเฮานี่ล่ะเฮาเฮ็ดไว้ให้มันได้
ก็ตกทั่วประเทศนะครับ ตกทั่วประเทศเป็นเรื่องปกตินะครับ
มันก็ต้องได้บุญได้กุศลเพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะสิเฮ็ดลงทานก็ได้บุญพี่น้องเนาะบุญสิทานข้าวทานน้ำก็ได้บุญเบิดกูอย่างเพิ่นว่าว่าแต่เฮ็ดคันบ่เฮ็ดนี่บ่ได้ได้เพิ่นว่าเนาะ
ครับต้นเงินนะครับเรียงแถวยาวเลยนะครับ
ทานปากเป้านี่สาธุเด้อให้ผู้ข้าได้บุญก็ได้อยู่ดอกมันบ่ได้เต็มที่เพิ่นว่าได้น้อยเนาะเอาทานปากเป้าก็ได้สมนั่นล่ะเพิ่นว่าเอาเท่านี้ล่ะครับให้ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าต่อนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณนะผมสำหรับทางที่ปรึกษานายกเทศมนตรีของเรานะผมและก็ทางอาจารย์นะครับ
ส่วนด้านในนะครับ ด้านในก็
ขอบคุณมากนะผมที่มาเป็นอุปกรณ์แจ้งเกี่ยวกับกำหนดการ
พระนะครับพระก็ฉันเพลนะครับผม
ต่างๆหรือว่าครับในช่วงนี้นะผมก็คือพี่น้องมาจากบ้านไหนนะครับผมท่านก็มาถึงเพิ่งมาถึงนะผมก็เชิญ
เห็นป้าแตนนะ
รับได้ผมสำหรับ
ยูทูบ เราก็นั่งตรงนี้นะครับ
ท่านอาจารย์นะผมครับท่านก็มาถึงแล้วนะพี่น้องบ้านไหนนะครับผม นะครับขอกราบเรียนเชิญได้ผมอาจจะมีอุปสรรค บ้างนะครับผมในช่วงนี้เพราะว่า อยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับผมของบ้านนาคอยนะครับพี่น้องบ้านนาคอยท่านก็มาถึงมาฮอดมาถึงบ้านเฮากันนะครับบ้านเฮาก็เคยไปร่วมทำบุญนะผมก็ขอกราบเรียนเชิญท่านด้านในเลยก็ได้นะผมนะครับผมก็เกี่ยวกับกำหนดการนะผมเกี่ยวกับกำหนดการก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะผมเพราะว่าในช่วงแรกๆนะผมในช่วงแรกที่ผมเคยได้ประชันพันไปว่าจะมีการแห่ต้นรอบวัดของเรานะผมแต่บัดนี้ก็อุปสรรคก็คือฝนตกนะครับผมฝนตกผมก็ย่านว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเราก็อาจจะเปียกนะผมก็เลยอยากจะเชิญให้กับท่านได้นำต้นกันเข้าไปถวายทางวัดเลยนะครับคือจะบ่มีการแห่นะผมบ่มีการแห่รอบ วัดนะครับหรือว่าศาลาการประเรียนนะผมก็คือเปลี่ยนแปลงใหม่นะผมก็ขอแจ้งนะครับให้กับทุกท่านนะผมผู้นำของเราทุกท่านนะครับทุกบ้านที่มาร่วมนะครับมารับต้นกันของท่านเพื่อนำเอาไปถวายทางพระพุทธเจ้านะครับผมทางวัดได้เลยนะณขณะนี้ได้เลยนะผมว่าทางหลวงปู่ของเรากับท่านก็ได้ฉันข้าวเรียบร้อยไปแล้วนะผมก็ยังรอแต่พ่อแม่พี่น้องเราที่มาร่วมในงานนี่นะครับนำต้นกันเข้าไปถวายได้เลยนะครับครับท่านที่มาใหม่นะผมมาใหม่อ่าเชิญด้านในก่อนก็ได้นะผมด้านในก่อนก็ได้เพราะว่าฝนตกนะผมด้านในศาลาการเรียนเลยนะผมขอกราบเชิญได้เลยนะครับผมเข้าไปด้านในเลยนะครับ
พระก็ฉันข้าวเสร็จแล้วนะครับผม
เอาเอาต้นกันยกเข้ามาเลยอย่าพูดสิมั่วปลามาถวายก่อน
นะครับอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะผมคือว่าชุ่มเย็นนะครับ
ต้นกันน่ะมา
บ้านที่มาถึงแม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะลงท่านก็ยังมาร่วมนะครับถือว่าสายบุญบ้านเพศอีกนะผมที่มาร่วมในงาน ก็เป็นทางของชาวบ้านหัวเทียนนะครับที่มีพี่น้องมาจากหลายหมู่บ้านหลายจากพื้นที่ที่มาร่วมในงานนะครับในวันนี้ในการทอดต้นเทียนกันนะครับผม เชิญเข้าไปทั้งด้านในครับสำหรับเพื่อว่า สำหรับทาง แต่ละหมู่บ้านนะผู้นำแต่ละหมู่บ้านนะครับที่มานะครับผมก็ขอให้ท่านได้มารับต้นกันได้เลยนะครับผมมารับต้นกันของท่านนะครับเข้าไปทั้งในวัดเลยนะครับผมนำเข้าไปเพื่อจะนำถวายนะครับผมนำถวายนะครับเพราะว่าอาจจะมีการแห่นะครับผมไม่ได้มีการแห่นะที่นำต้นกันมาแต่ละหมู่บ้านนะครับผม เข้าไปถวาย
ไปให้ป้าไปให้ป้า
นะครับผมถวายน้ำกันนั่นแหละก็เขาก็ได้มาร่วมน้ำกันแล้วก็เพื่อจะได้ถวายร่วมกันรับพรจากทางพระพุทธเจ้าได้เลยนะครับผมก็ขอกราบเชิญได้นะครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยอดนะครับเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่มเติมอีกร้อยหนึ่งครับ เพราะว่านับแล้วสามพันเจ็ด เพิ่นมาเพิ่มเติมอีกร้อยหนึ่ง สามแปด ครับสามพันแปด
สามพันแปด ครับ
ที่ลงนะครับผม ที่ทำเรื่องทางก็ต้องมีนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับผม ทาง
คนเยอะนะครับผมแน่นศาลาเลยนะครับ
สามพันแปด นี่โอ้โหคนแน่นศาลานะครับผมคนแน่นศาลาเลย เดี๋ยวป้าแตนจะเข้าไปถวายนะครับ ทีแรกว่าจะแห่เนาะมันแห่ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับผมดูสภาพ ก็แห่ในศาลาเอาแล้วกัน
ไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ วัดห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
เอาไปนะไปนะ เออเออ เออจะเอาของไปถวาย เอา
คนเยอะมากนะครับ เต็มศาลานะครับผมวันนี้ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ
เอาไปที่แล้ว เอาพระเอาพระถวาย พระทหารถวายพระไทย ไปที่พระเจ้าไปนั่งไปที่ข้าว เป็นไทยเป็นหน้าเรา